สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เริ่มต้นกับช่วงคนทันโรคพาคุณผู้ชมมาติดตามกันหน่อยเรื่องของหัวใจค่ะเป็นอีกหนึ่งอวัยวะที่มีความสำคัญมากๆของร่างกายเราแล้วก็เป็นอวัยวะที่เขาต้องทำงานหนักกันตลอดทั้งชีวิตเลยนะคะ ทุกวันนี้ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์จะเจริญก้าวหน้าล้ำหน้าเป็นอย่างมากเราจะเห็นได้นะคะว่ามีวิธีการที่จะรักษาหลายโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจได้แต่มันน่าจะดีกว่าไหมล่ะถ้าเกิดเราเนี่ยดูแลหัวใจของเราให้แข็งแรงจะได้ทำหน้าที่ได้ดีโดยตลอดวิธีการอะไรบ้างที่ช่วยดูแลหัวใจของเราให้แข็งแรงได้บอกไว้เลยนะคะว่าไม่ได้ยากเลยนะแล้วทุกคนก็สามารถทำได้ด้วยลองไปติดตามรายละเอียดด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ โรคหัวใจเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประชากรโลกนะคะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถห่างไกลโรคหัวใจได้เพียงแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจได้เคล็ดลับในการรักษาสุขภาพหัวใจให้แข็งแรงมีดังนี้ค่ะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการออกกำลังกายเป็นประจำสามารถช่วยทำให้สุขภาพหัวใจดีขึ้นได้นะคะเพราะเมื่อหัวใจทำงานได้ดีขึ้นก็จะลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้ ลองตั้งเป้าออกกำลังกายระดับปานกลางอย่างน้อย 150 นาทีหรือออกกำลังกายหนัก 75 นาทีต่อสัปดาห์จะช่วยทำให้หัวใจสามารถสูบฉีดเลือดได้ดีขึ้นและยังเป็นการช่วยลดไขมันในร่างกายได้ด้วย กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อหัวใจอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุเช่นผลไม้ผักธัญพืชเต็มเมล็ดโปรตีนและไขมันดีอาหารเหล่านี้สามารถช่วยทำให้สุขภาพหัวใจดีขึ้นได้หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปและอาหารหวานๆที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบมากด้วยค่ะ รักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์การมีน้ำหนักเกินหรือเป็นโรคอ้วนสามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจได้เพื่อรักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพเราควรจะกินอาหารให้สมดุลและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ จัดการความเครียดความเครียดสะสมสามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจและยังมีส่วนทำให้ร่างกายสะสมไขมันฮอร์โมนผิดปกติและส่งผลไปถึงปัญหาการนอนหลับได้ด้วยลองฝึกเทคนิคการลดความเครียดเช่นการเล่นโยคะการทำสมาธิหรือการหายใจเข้าออกลึกๆหรือเลือกทำกิจกรรมผ่อนคลายจิตใจในช่วงที่มีเวลาว่างแบบนี้ก็จะสามารถช่วยจัดการกับระดับความเครียดได้ค่ะ เลิกสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคหัวใจ และรวมไปถึงโรคอื่นๆ เช่นโรคปอด โรคมะเร็ง โรคที่เกี่ยวกับสมอง ดังนั้นจึงแนะนำให้เลิกสูบบุหรี่ให้ได้ ก็จะช่วยดูแลสุขภาพหัวใจได้นะคะ จำกัดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเพิ่มขึ้นของความดันโลหิต และทำให้เกิดโรคหัวใจได้ พยายามจำกัดปริมาณแอลกอฮอล์ไว้ที่ 1-2 แก้วต่อวัน หรือถ้าหากเป็นไปได้ ลองปรับเปลี่ยนเป็นนานๆดื่มทีอันนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดีด้วยอีกต่างหาก นอนหลับให้เพียงพอ การนอนหลับไม่เพียงพอหรือการนอนหลับแบบไม่มีประสิทธิภาพ เช่น การนอนหลับหลับตื่นตื่น สามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะความดันโลหิตสูง โรคอ้วน และปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่เกี่ยวกับโรคหัวใจได้ ดังนั้นลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อนนอน และจัดห้องนอนให้ดีเพื่อให้เราสามารถนอนหลับได้อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อเนื่องในแต่ละคืนนะคะ เรามาดูเพิ่มเติมในส่วนของอาหารบำรุงหัวใจดีกว่าค่ะ ว่าจะมีประเภทไหนบ้างที่เราควรจะเลือกกิน เริ่มต้นจากกาแฟ มีคาเฟอีนที่มีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ภาวะหัวใจล้มเหลว โรคหลอดเลือดหัวใจ รวมถึงโรคหลอดเลือดสมองได้เป็นอย่างดี แต่ก็แนะนำให้เลือกดื่มเป็นกาแฟดำที่ไม่เติมน้ำตาลหรือครีมลงไป อันนี้จะดีต่อสุขภาพมากกว่า นอกจากนี้ก็ไม่ควรจะดื่มมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ค่ะ ชาเขียวมัทฉะมีคุณสมบัติช่วยต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบ อีกทั้งยังช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจ ช่วยป้องกันการสะสมของไขมันที่ผนังหลอดเลือด ดื่มแล้วมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้เป็นอย่างดีค่ะ น้ำมะเขือเทศ มีโพแทสเซียมที่มีส่วนช่วยกำจัดโซเดียมส่วนเกินออกจากร่างกาย สามารถช่วยลดความดันโลหิตได้ นอกจากนี้ก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างไลโคปีน ที่มีส่วนช่วยเสริมสร้างหลอดเลือดแดงให้แข็งแรง ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดี ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ พร้อมกับช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือไขมันเลวได้อีกด้วยผักใบเขียว โดยเฉพาะผักเคล หรือผักที่มีส่วนช่วยบำรุงหัวใจต่างๆ เมื่อนำมาปั่นรวมกันแล้วดื่มก็ยิ่งช่วยบำรุงหัวใจได้ดีขึ้นค่ะ เจ้าผักใบเขียวอุดมไปด้วยโพแทสเซียม สารต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบ ซึ่งจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวมและหัวใจด้วยเช่นเดียวกัน ทับทิมถือเป็นผลไม้ที่มีส่วนช่วยบำรุงหัวใจนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระมาช่วยป้องกันการแข็งตัว และตีบตันของหลอดเลือดแดงที่นำเลือดไปสู่หัวใจ โดยเฉพาะโพลีฟีนอลที่มาช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้ นอกจากนั้นการดื่มน้ำทับทิมยังช่วยลดความดันโลหิตได้ดีอีกด้วยค่ะ ผลไม้ตระกูลซิตรัสอย่างส้มและเลมอน เป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระฟลาโวนอยด์ ดื่มแล้วมีส่วนช่วยลดความดันโลหิตที่ถือเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจได้ นอกจากนี้ยังเป็นการเติมน้ำให้ร่างกายไม่ขาดน้ำ ดีต่อการทำงานของหัวใจ เพราะถ้าร่างกายขาดน้ำก็จะยิ่งเป็นการเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมทั้งโรคหลอดเลือดสมองได้อีกด้วย ผักตระกูลกะหล่ำไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลีกะหล่ำดอกกะหล่ำดาวอุดมไปด้วยไฟเบอร์สูงแคลอรี่ต่ำกินแล้วมีส่วนช่วยควบคุมน้ำหนักอีกทั้งยังมีซัลโฟราเฟนที่ดีต่อสุขภาพทางเดินอาหารและหัวใจค่ะถ้าหากระบบทางเดินอาหารดีก็ช่วยทำให้หัวใจของเราแข็งแรงได้นอกจากนั้นผักตระกูลกะหล่ำก็ยังมีกลูโคซิโนเลตและไอโซไทโอไซยาเนตที่มีส่วนช่วยป้องกันหัวใจและสมองโดยจะไปลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดรวมถึงความผิดปกติของระบบประสาทได้ด้วยเช่นกันกระเทียมอุดมไปด้วยวิตามิน B6 และวิตามิน C ที่มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้ซึ่งนอกไปจากจะดีต่อสุขภาพหัวใจแล้วนะคะกระเทียมยังมีส่วนช่วยลดความดันโลหิตได้อีกด้วยใครไม่อยากจะเสี่ยงเป็นโรคหัวใจหรือมีความดันโลหิตสูงแล้วก็แนะนำกระเทียมเลยค่ะ มันเทศเป็นแหล่งของโพแทสเซียมซึ่งโพแทสเซียมนั้นเรียกได้ว่ามีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพหัวใจโดยจะไปช่วยต้านผลกระทบที่เป็นอันตรายของโซเดียมที่มีต่อความดันโลหิตอีกทั้งมันเทศยังมีไฟเบอร์และวิตามินต่างๆที่ดีต่อความดันโลหิตและน้ำตาลในเลือดซึ่งทั้งหมดนี้ถือว่ามีความสำคัญต่อสุขภาพหัวใจค่ะ
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอสย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย
ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวในช่วงคนทำดีค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับศิลปินผู้มากไปด้วยความสามารถแล้วทุกวันนี้เนี่ยมีผลงานการแสดงไม่ต่ำกว่า 50 เรื่องนะคะหนึ่งในนั้นก็คือภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันนี้เราจะได้พูดคุยกันกับคุณตั๊กนภัสรันค่ะ แต่ไม่ได้พูดคุยกันในบทบาทของนักแสดงนะ จะมาพูดคุยกันในหมวกอีกใบหนึ่งนั่นก็คือการเป็นครูตั๊กนั่นเองค่ะ คุณครูตั๊กได้สอนในชมรมโขนละคร พุทธศาสตร์นาฏศิลป์ให้กับเด็กๆมาเป็นระยะเวลา 15 ปีแล้ว ช่วงระยะเวลา 15 ปีที่ผ่านมาถ่ายทอด ข้อมูล ศิลปะและเทคนิคการแสดงโขนละครให้กับเด็กๆ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันในช่วงคนทำดีค่ะ
ตอนนั้นเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับในกรุงเทพก็รุ่นพี่เพื่อนๆก็ชวนมา สัก10 ปีที่แล้วเนาะ ก็เขาก็ชวนมาเล่นที่นี่เราก็ไม่ชวนเล่นมาชวนมาสอน ผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยที่เขาสอนเขาบอกอ๋อมาสอนที่นี่มันเป็นแบบว่า มีนักเรียน เป็นของโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ บอกว่าทำไมต้องมาสอนบอกว่าเด็กที่เนี่ยมีไม่กี่คนหรอก ก็ให้มาลองเริ่มสอนดูแล้วก็มาสอนกันก็ยกขโยงกันมาจากทีมที่สอนที่โรงเรียน ก็ปรากฏว่าก็มีเด็กไม่กี่คนครับประมาณตอนนั้นก็ 6-7 คน เราก็มีครู4 คน ปรากฏว่าครู4 คนเนี่ยตอนนั้นทางเขาก็มีงบให้คนละนิดหน่อย ก็เริ่มสอนมาปีแรก2 ปีแรก3 ปีแรกคนน้อยๆอ่ะ มันก็ไม่ค่อย work ครับเพราะว่าเวลาเล่นทีเขากำหนดให้มีการจัดการแสดงเนาะแล้วมันก็ต้องเช่าชุด เช่าอุปกรณ์เช่าอะไรโอ้โหมันสารพัดครับคือเงินที่เขาให้มาเป็นค่าน้ำมันเนี่ยมันไม่สามารถจะไป support ให้เด็กๆมีหรือว่าสร้างผลงานได้เต็มที่เลย จนกระทั่งเราก็บอกว่า มันไม่ยั่งยืนเนาะมันไม่ตอบโจทย์อะ ทำยังไง โอเคเขาก็พยายามกระตือรือร้นกันใหม่หลังจากประชุมกันหลายครั้งเด็กก็กระเตื้องขึ้นมาบ้างครับแต่สุดท้ายมันก็ล่มสลายเพราะว่าด้วยระบบของวิธีการบริหาร มันไม่ work มันไม่ work หมายความว่ามันไม่สามารถต่อยอดได้มันต้องไปเช่าชุดอะไรก็ตามที่มันอาศัยปัจจัย ต้องบอกว่าการแสดงโขนนาฏศิลป์ไทยเป็นอะไรที่ต้องใช้ องค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เครื่องประดับต้องแยกกันนะครับเสื้อผ้าเครื่องประดับ นะครับช่างแต่งตัวช่างแต่งหน้า นักดนตรี เวที นี่องค์ประกอบหมดเลยนี่ไม่นับไฟใช่ไหมครับแสงเสียงไม่นับเลยเพราะฉะนั้นประเด็นคือองค์ประกอบเยอะจัดเลย นั้นการแค่ฝึกเฉยๆและให้เด็ก ตัวน้อยที่กำลังทรัพย์ไม่มีเลย กำลังทรัพย์ก็น้อยคือตอนเรามาสอนเนี่ยเขาเป็นโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ซึ่งเขามาเรียนตอนเช้าแล้วเด็กส่วนใหญ่ก็จะ ทุนเรียนน้อย บางคนก็ไม่มีทุนเลยทำยังไงให้เขามีทุนอันนี้ยาก ประเด็นคือจะต่อยอดให้เขาก็ยากเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่มีเงินจะต่อยอดพระโจงผมมาใหม่ๆนั่งมองก็สงสาร สุดท้ายเราต้องซื้อพระโจงแจก ซื้อพระโจงแจกเด็กก็เริ่มมีพระโจงแจก พอเริ่มมีพระโจงแจกก็เอาแล้ววะ แล้วไงดี มันก็เริ่มมีคนมาเรียนคือเด็กๆเริ่มมีพระโจงก็ happy เนาะมีพระโจงสีชมพูสมัยนั้น เขาถามว่าทำไมต้องสีชมพูผมบอกที่สีชมพูเพราะว่าที่เนี่ย รัชกาลที่5ทรงสร้างไว้เพื่อให้สนองเป็นเกียรติให้กับท่านเพราะว่าพระองค์ท่านโปรดสีชมพูก็ให้เป็นสีของพระองค์ท่านอยู่แล้วมจรก็เลยเห็นชอบว่าให้เป็น สีชมพู แต่ทุกวันนี้จะนุ่งโจงแดงก็ไม่ว่าอะไรแต่สังเกตว่าอย่างนี้ครับก็ยังเป็นโต๊ะสีชมพูเป็นอะไรบ้างเพราะเราให้เกียรติพระองค์ท่าน อันนี้พอมาถึงตรงนั้นเราก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ยั่งยืนอยู่ดีอะ วิธีการก็คือหนึ่งต้องคุยก่อนผู้ปกครองทั้งหมด พระสงฆ์ ฝ่ายบริหารทั้งหมด ท่านต้องเอื้อกันก่อนว่าท่านยอมให้ใช้สถานที่นี้เพื่ออะไร คราวนี้ประเด็นคือตอบโจทย์ที่ว่าที่นี่ เป็นโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ อยู่ภายใต้มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเช่าที่นี่อยู่วัดมหาธาตุแล้วท่านมีข้อสำคัญคือวัตถุประสงค์ หนึ่งเผยแผ่ศาสนาเอางั้นแน่นอนอันที่สองคือ ศิลปะวัฒนธรรม ต้องให้เด็กๆได้รับรู้ได้รับฟังได้มีประสบการณ์ได้เผยแพร่เข้าไปด้วยโอเคงั้นก็ตรงเราก็เลยโอเคเริ่มต้นตอนแรกยังไม่ใช้ชื่อชมรมนี้นะครับ ก็ยังเป็นแบบว่าชมรมวัดมหาธาตุก็มีประเด็นว่าอ๋อวัดมหาธาตุใช้ไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วนี่ของมจรมาขอใช้ที่ที่นี่ก็เปลี่ยนเป็นชมรม โขนละคร พุทธศาสตร์นาฏยศิลป์ ก็เริ่มต้นตรงนี้ มีข้อคิดว่าถ้าผมทำ มันจะมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามา ผมบอกไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น ผมไม่รับบาทเดียวบาทเดียวผมก็ไม่รับแต่จริงผมมาแต่ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รับอยู่แล้ว เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากจะถ่ายทอดเท่าที่เราจะทำได้เนาะแต่ประเด็นคือทำไงให้มันยั่งยืนพระท่านก็บอกว่างบหมดแล้วนะโยมบอกงบท่านไม่ต้อง พวกผมจะเริ่มบริหารเอง ให้อยู่ได้ แล้วให้เด็กเนี่ยสามารถเข้ามา ทำไมต้องไปที่นี่บอกว่าที่นี่ใกล้วัด อยู่ในวัด ถ้าผมไปสอนที่อื่นไม่ใช่ไม่มีคนขอนะครับมีแต่ที่เราอยากให้เด็กอยู่ในวัดอันดับแรกคือเด็กได้อยู่ใกล้วัดเขาได้เห็นพระสงฆ์เขาเห็นพระเดินมาเขาไม่เขินนะเข้าไปคุยได้เลยพระครับนู่นนี่นั่นพระคะนั่นเขาก็ได้รู้สึกว่าใกล้ชิดศาสนาถึงแม้ว่า บางคนอาจจะแบบว่ามาเรียนอย่างเดียวแต่อย่างน้อยเขาก็ได้กราบพระ ได้ฟังธรรมบ้างได้เข้าไปกราบพระในโบสถ์บ้าง ผมรู้สึกว่ายังไงก็ได้ครับ เด็กมาเท่าไหร่ก็ได้เราจัดครูเพิ่มได้ เรามีเครือข่ายเยอะเรามาจากสถาบันบัณฑิตบ้าง มาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์บ้างงั้นเราเอาคนที่เป็นเลือดของวิทยาลัยนาฏศิลป์จริงๆเลือดของนาฏศิลป์ไทยจริงๆมาสอนที่นี่ นั้นเด็กทุกคนจะยืนยันได้เลยว่า ได้ของแท้กลับบ้าน
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวเช่นเคยนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลที่น่าสนใจ รวมถึงเทรนด์ที่คุณไม่ควรพลาด ติดตามไปด้วยกันในช่วงสถานการณ์ข่าวรอบวันค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์พร้อมให้ความช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระลูกค้าในการชำระเงินงวดเพื่อให้สามารถรักษาบ้านของตนเองไว้ต่อไปได้โดยเปิดให้ลูกค้าของธนาคารลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วยผ่านช่องทางต่างๆของธนาคารเช่นแอปพลิเคชัน GHB All Gen ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 โดยลูกค้าที่สามารถเข้าร่วมโครงการต้องเป็นผู้ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน 5 ล้านบาท ทำสัญญาก่อนวันที่ 1 มกราคม 2567 และมีสถานะค้างชำระเกิน 30 วัน แต่ไม่เกิน 365 วัน หรือมีสถานะค้างชำระไม่เกิน 30 วัน ที่เคยปรับโครงสร้างหนี้ และเคยค้างชำระมากกว่า 30 วัน ระหว่างปี 2565 ถึง 2567 ทั้งนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยจัดทำขึ้นเพื่อช่วยบรรเทาภาระหนี้สินของประชาชนและภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์เศรษฐกิจ พร้อมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนและผู้ประกอบการสามารถฟื้นฟูกลับมายืนหยัดได้ในระยะยาว โดยแบ่งเป็น 2 มาตรการช่วยเหลือคือ มาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์ และมาตรการจ่ายปิดจบ ผู้สนใจเข้าร่วมโครงการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ GH Bank Call Center โทร 02 645 9000 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ภารกิจอปท.ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาสานพลังรวมกันฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำจัดเวทีขับเคลื่อนข้อเสนอนโยบายสาธารณะการฟื้นฟูพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาโดยชุมชนท้องถิ่นจัดขึ้นพร้อมภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนโดยมีสำนักสนับสนุนสุขภาวะชุมชนสำนัก3สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพให้การสนับสนุนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสื่อสารศักยภาพของชุมชนท้องถิ่นในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเชิงพื้นที่ให้เกิดการตระหนักในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและใช้ประโยชน์จากลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาและทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมรวมทั้งแลกเปลี่ยนและเสริมสร้างการขับเคลื่อนข้อเสนอนโยบายการฟื้นฟูพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเพื่อเป็นแนวทางในการจัดการต่อไปในอนาคตโดยมีดร.นายแพทย์พิสิทธิ์ศรีประเสริฐกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพดร.นิสารัตนดิลก ณ ภูเก็ตรักษาการผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะชุมชนสำนัก3เป็นต้นโดยหวังผนึกกำลังร่วมกันอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำในทะเลสาบเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตัวแทนเกษตรกรภาคีเครือข่ายเดินหน้าโครงการเชียงใหม่กรีนโทเปียช่วยลดสารเคมีตกค้างในเลือดได้สูงภายใน 2 ปีลดเหลือ66%จากเดิม90%พร้อมยกระดับเป็นต้นแบบระบบอาหารเกษตรอินทรีย์เพื่อสุขภาวะตลอดห่วงโซ่ เร่งสร้างเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ตั้งแต่ปลูกขายเสิร์ฟถึงผู้บริโภค การสร้างห่วงโซ่อาหารแบบครบวงจร คือการให้ผู้บริโภคกับผู้ผลิตได้ส่งต่อผลผลิตทางการเกษตรที่ปลอดภัยถึงมือผู้บริโภคโดยตรง ผ่านซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นแหล่งกระจายผลิตภัณฑ์ พร้อมสลากกำกับสินค้าที่มีข้อความรู้ด้านโภชนาการ แค่ใช้มือถือสแกน QR Code ที่ติดอยู่บนสลาก นอกจากนี้เตรียมขยายผลให้พื้นที่ภาคเหนือไร้สารเคมี50%ภายในปี 2568 เน้นลดการเผาภาคการเกษตรที่เป็นต้นเหตุของ PM 2.5
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาติดตามข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ และการช่วยกันจรรโลงสังคมแบบนี้ได้ใหม่ จากรายการคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15 น.30 น.วันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ